TS ร้อยครับ เกียร์ สิบสองคูณสิบสอง สภาพสุดจะบรรยายนะครับ โอ้โห ยางกว้างๆครับ เกียร์ สิบสอง หายากครับสภาพนี้ ยางกว้างๆเลยครับ เรเดียนสี่เส้นครับ กว้างเลยครับ หน้ากว้างๆเลยครับ สี่สองศูนย์เจ็ดสิบ อาร์ ยี่สิบสี่ครับ ยางหลังเป็น สี่แปดศูนย์เจ็ดสิบ อาร์ สามแปด นะครับ บี เค ที รุ่น อาร์ ที เจ็ดหกห้า นะครับ เส้นนี้น่าจะห้าหกหมื่นนะครับ เส้นยางเส้นหลังนี่ เท่าที่ทราบนะครับ โอ้โห หล่อมากๆครับ ล้อกว้างๆทางๆนะครับ สี่สูบเทอร์โบ หนึ่งร้อยแรงม้านะครับ เกียร์ สิบสองคูณสิบสอง ธรรมดาไม่มีไฟฟ้านะครับ ไม่มีไฟฟ้ามากดจุกจิกกวนใจนะครับ คนไทยชอบมากๆนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ สีเดิมๆครับ สวยจริงครับ รุ่นแบ็คชัดซีนะครับ ชัดซีดำนะครับ เรียกตามฝรั่งนะ ฝรั่งเรียกแบ็คชัดซีครับ นำเข้าจากอังกฤษนะครับ โอ้ยางสวยครับ TS หนึ่งร้อยนะครับ เกียร์ สิบสองนะครับ ดูเกียร์ สุดจะบรรยายนะครับ สวยจริงครับ สวยจริง รถไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ให้รถมันบรรยายตัวมันเองนะครับ สวยครับ ยางกว้างๆนิ่มๆนะครับ ล้อทางๆ โอ้โห หล่อจริงๆ เห็นแล้วใจละลายนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับพี่ ฟูจิแทรกเตอร์นะครับ ศูนย์แปดสอง สองสองแปด ห้าห้าแปดเก้า นะครับผม แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ เปิด จุดวันอาทิตย์นะครับ เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม